รัฐบาลนั้นเตรียมที่จะออกพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ขายให้กับประชาชนคนไทยนั้นในเดือนพฤษภาคมนี้ วงเงินกว่า สามหมื่นห้าพันสามร้อย ล้านด้วยกันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวงเงินที่สูงนะครับ แล้วก็จะแบ่งการ ขายพันธบัตรนั้นออกเป็น สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกนั้นจะถือครองพันธบัตร เจ็ด ปี แล้วก็ให้ผลตอบแทนปีละ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทยอยจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน คนที่สนใจที่จะลงทุนพันธบัตรอายุ เจ็ด ปีเนี่ยนะครับ ก็ให้จองซื้อได้ สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกนั้นเป็นแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ก็เข้าไปซื้อใน Wallet ของสำนักบริหารหนี้สาธารณะนะครับ ซึ่งก็จะมีช่องทางให้เลือกซื้อตรงนี้นั้นวงเงินรวมนั้นกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ ลงทุนขั้นต่ำนั้นแค่ หนึ่งร้อย บาท จองซื้อก็ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบหก พฤษภาคมนะครับ ส่วนช่องทางที่สองนะครับ จะผ่านทางธนาคารที่เป็นตัวแทนของกระทรวงการคลังนะครับหก ธนาคารด้วยกันนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทั้งสาขาหรือว่าจะใช้ แอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคารนั้นๆก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้จะวงเงินประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้าน ได้ดอกเบี้ย สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ต่อปี แล้วก็ระยะเวลาการถือครองนั้น เจ็ด ปีนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่จะจองตรงนี้นะครับ ในส่วนที่เป็นธนาคารหรือว่าเป็น Mobile Banking นะครับ จะต้องจองในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคม ส่วนอีก สามร้อย ล้านนะครับ จะเป็นพันธบัตรที่ปี อายุถือครองยาว สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นพันธบัตรพิเศษที่ออกมาในช่วงกระทรวงการคลังนั้นครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ ตรงนี้นั้นดอกเบี้ยสูงถึง สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการจองซื้อนั้นต้องไปจองที่บูธของสำนักบริหารหนี้สาธารณะนะครับ ที่อยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคมนะครับ โดยการจองส่วนแรกนั้นนะครับ จะเริ่มต้นที่คนละ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ แล้วก็ไม่เกิน สอง ล้านบาทต่อคนนะครับ ถ้าเกิดว่าจองในวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคมนั้นหมดก็จะหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่หมดนั้นวันที่ สาม พฤษภานะครับ สามารถที่จะไปจองได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีดอกเบี้ยที่จูงใจนะครับ ก็คือ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ทยอยจ่ายดอกเบี้ยเป็นระยะระยะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการระดมทุนจากรัฐบาลนะครับ ที่ต้องการให้ประชาชนนั้นลงทุนในพันธบัตรของรัฐบาลนะครับ ซึ่งก็มีระยะการถือครองตั้งแต่ เจ็ด ปีนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนนึงก็คือ สิบห้า ปีนะครับ ในส่วน สิบห้า ปีนั้นอาจจะจองซื้อยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเริ่มต้น หนึ่ง ล้านบาท แต่ในส่วนที่เป็นการจองซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ในส่วนแรกที่ดอกเบี้ย สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั้นประชาชนทั่วไปอย่างเรานั้นสามารถที่จะจองซื้อได้นะครับ ถ้าจองซื้อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนั้นก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ส่วนที่จะจองผ่าน Mobile Banking หรือสาขาของธนาคารนั้นเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วการจัดสรรนั้นก็จะจัดแบบ small lot first นะครับ จองน้อยจะได้ก่อน ยังไงเพื่อนๆที่สนใจลงทุนในรูปแบบนี้นะครับ ต้องการผลตอบแทนที่แน่นอนและความเสี่ยงต่ำ พันธบัตรรัฐบาลนั้นกำลังจะเปิดจองในเดือนหน้าครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดจากช่องของเรากันอีกทีครับ